อ่ะมาถึงหนึ่งดราม่าผมจำได้เลย ตอนนั้นเนี่ยผมเป็นคนแรกๆเลยนะในรายการของเราเนี่ยที่ได้มีโอกาสอ่านข่าวของหวังลี่หงจำได้ไหมที่ภรรยาอดีตภรรยามาฟ้องอ่ะ
ใช่ ใช่ ที่เขียนจดหมาย สิบเอ็ด หน้า
ใช่แต่ตอนนี้นี่ ถ้าเกิดต้องเอาหลักฐานมารวมกันนะผมว่าคดีมีสิทธิ์พลิกแล้วล่ะ
อ้าว เหรอ
ไปติดตามข่าวนี้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับในขณะที่ฝั่งเกาหลีใต้นะครับคู่รักคนบันเทิงล้วนแล้วแต่มีข่าวหวานแต่ฝั่งจีนโดยเฉพาะคู่ที่เพิ่งหย่าร้างกันเมื่อปลายปีที่แล้วอย่างหวังลี่หงดาราศิลปินชื่อดังวัย สี่สิบห้า ปีแห่งวงการบันเทิงจีนนะครับกับหลี่จิงเล่ยอดีตภรรยานอกวงการนั้นต้องบอกว่าเป็นวาเลนไทน์ที่สุดขมสุดๆเลย หลังจากเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ทั้งสองฝ่ายมีการเซ็นสัญญาสงบศึกบรรลุข้อตกลงที่จะเปิดทางให้หวังลี่หงเนี่ยสามารถหาลูกทั้งสามได้ที่อยู่กับภรรยาจนกว่าเด็กจะอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีแต่ต้องนัดตามกำหนดนะครับคือต้องมีเวลานะครับและก็ไม่สามารถที่จะโพสต์อะไรเกี่ยวกับการมาเยี่ยมลูกได้ทั้งนั้นไม่ถึงสองสัปดาห์นะครับผ่านไปก็มีข่าวว่าหวังลี่หงยื่นเรื่องต่อศาลสูงนิวยอร์กนะฮะร้องว่าอดีตภรรยาละเมิดข้อตกลงที่มีระหว่างกันในเรื่องของการดูแลลูกพร้อมกับยื่นหลักฐานนะครับรวมทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นให้ศาลพิจารณาขณะที่ฝั่งภรรยาเองนะครับยังไม่มีการยื่นเอกสารโต้ตอบนะครับแถมข่าวยังบอกอีกบอกว่าเนี่ยเป็นหนที่สามแล้วนับตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่หวังลี่หงยื่นเรื่องต่อศาลสืบเนื่องมาจากความขัดแย้งกับอดีตภรรยา ที่ก่อนหน้านี้นะครับมีการโพสต์แฉ นะครับบอกหวังลี่หงเนี่ยอาจเจ้าชู้มากรักซื้อบริการคบเพื่อนหญิงในวงการเพื่อเป็นคู่ขารวมถึงมีนิสัยชอบบูลลี่โดยหากว่าศาลตัดสินว่าหลี่จิงเล่ยผิดจริงนะฮะเธอมีสิทธิ์เจอโทษปรับและโทษจำคุกหกเดือนเลยครับ และนอกจากนี้เองนะครับเธอยังถูกยูมิจากวง BY2 เนี่ยนะฮะฟ้องกรณีที่กล่าวหาว่าเธอคบชู้กับหวังลี่หงซึ่งตอนนี้หลี่จิงเล่ยเองเนี่ยยังไม่มีหลักฐานในเรื่องของการเป็นมือที่สามของยูมิตามที่เคยประกาศเอาไว้อีกด้วยทางฝั่งของหลี่จิงเล่ยเองนะครับล่าสุดก็โต้ตอบฝ่ายหวังลี่หงบอกว่าเขาเนี่ยได้ตัดความช่วยเหลือทางการเงินแถมให้เธอรับผิดชอบค่าทนายในการฟ้องร้องกับศาลนิวยอร์กอีกด้วยครับ คือสรุปก็คืออดีตภรรยาเนี่ยเหมือนกับยังไม่มีหลักฐานอะไรเลยในการที่กล่าวหาคนนู้นคนนี้
อือฮึ แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะรวบรวมอยู่
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอติดตามกันเนาะ
อะฮะ